เร็วๆ
มึงจะเร็วไปไหนล่ะฮะมึงจะเร็วไปหาแม่งไงกูก็เร็วเต็มที่แล้ว
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เจ้าเอาร่มอะไรมาบ้านนอกจริงๆเลยพี่พาด
แล้วมึงอะด้วย นี่กูงงมากเลยอ่ะ
ทำไม
มึงหนาวอะไรของมึงนักหนากูร้อนจะตายห่าแล้วมึงจะหนาวอะไรของมึงอ่ะ
นี่พี่พาดดูบรรยากาศมาเขาค้อทีมันต้นมันต้นฤดูหนาว
นี่ ถ้ามึงอย่ามาอยู่ไกลร่มกูสิ กูงงอ่ะกูอายเขามากับมึงอ่ะ
พี่พาดเดี๋ยว
ทำไม
บ้านพักเราหลังไหนวะ พี่พาด
นี่
บ้านผมจองไว้ว่าพูลวิลล่าเขาค้อนี่หว่า
นี่ ฟังนะ
ว่า
ถ้ามึงมีสมองแล้วมึงก็ต้องดูรถเขาจอดขนาดเนี้ย
สี่คันเลยเหรอ
สี่คันจอดได้ขนาดเนี้ย
เอ้าดูหลัง
มึงนี่กูงงมากเลยนี่ถ้ามันมีรถจอดนี่มึงต้องใช้สมองว่าไม่มีไม่ใช่ของเราจอง
นี่ อ๋อ นี่บ้านพักพูลวิลล่าเขาค้อใบก้อยเขามีสองหลัง
เออ เออ
เออแล้วชอบไปโทรหาเขาล่ะ
กูลืม เขาก็ให้มา
ว่าแต่เจ้ากางร่มทำไมเนี่ย
กูร้อนอ่ะ
โอ้โหพี่พาดอากาศหนาวขนาดนี้
หนาวนี่น้ำเหลืองมึงทำไมออกอย่างเงี้ยหนาวมากเลยกูมาผิดคนปะเนี่ย
นี่พี่พาดดูนี่อุ้ยพี่พาด ชอบตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มีต้นมะพร้าวอ่ะ
กูชอบนะกูชอบนี่นี่กูจะบอกให้นี่กูบอกให้นะ
นี่มัน
ทำไมนะ
มันไว้ล้างหน้าเจ้า
หลังมามึงด้วยพอมันพอสองคนอ่ะ
นี่ พี่พาด
เออ
พี่พาดมานี่ โอ้พี่พาดหิวอ่ะเจ้าได้เอาอะไรมากินไหมเนี่ย
มึงจะรีบไปไหนอ่ะ
ฮะ
เออ เฮ้ยกูละ
เอา เจ้าไปเตรียมปิ้งย่างอะไรไปเลยเหรอ
นี่ อ่ะมึงจะไม่ทันได้ซื้ออะไรเลยมึงไม่เตรียมเหรอ
แล้วเจ้าร่มไหนมาเนี่ย
เฮ้ยกูก็หยิบแบบนี้แหละ
นี่โอ้ยรักชูอ่ะชอบประตูอ่ะ อ๋อ นี่ เข้าไป
นี่กูถามหน่อยมึงจะหนาวอีกนานไหม มึงจะหนาวอีกนานไหม มึงเอาออกก่อนได้ไหม กูงงกับมึงมากเลยอ่ะ
นี่พี่พาดบ้านนี้เขามีกี่ห้องนอนจะพูดสิ
เออ
อ่ะ
นี่
หนึ่ง
นี่
ห้องโถง
เออ
เอออันนี้ห้องโถง
แต่แต่ว่ากูชอบนี่สายปาร์ตี้ชอบ
นี่ นี่พี่พาดอุ้ยเขามีนี่ด้วยอ่ะชอบอ่ะ
นี่
นี่
เออเลิศมากแกนี่นี่เขาไว้ให้มึงนะ
เออ ทำไมอ่ะ
อีกาดำแท้ แต่หงเขาไม่เห็นมีให้กูเลยอ่ะ
นี่หงอยู่นี่
เออ
นี่
เออ
ห้องนอนมาที่ห้องนี้ก่อน นี่ ที่พักเขานะมีสามห้องนอน
เออ
มีแบบว่าสองห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวเออนี่แล้วที่สไลเดอร์สไลด์ใจพี่พาดูนี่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 
เออ เออเนาะ
ยืนหอบทำไมละมาสิ
หายใจไม่ทันเห็นไหม
นี่
แต่ละห้อง
แล้วตรงนี้นะพี่พาดูแต่ละห้องเขาดิ
อุ้ยแก
เออ
เลิศอ่ะ
เลิศอ่ะพี่พาด ดูนี่
นี่นี่นี่มากูมันกูกูโมโหมากเลยอ่ะจะเตรียมไว้ทำไมผมกูไม่ค่อยมีอ่ะ
ว่าว่า ว่า
ไม่รู้เลยไงมันจะเตรียมกูได้ยังไงอ่ะ
มีให้เสร็จสับเอาเสื้อผ้าอย่างเดียวพอ
เออกระเป๋าเท่าที่จำเป็น
เออ
แล้วไม่ต้องเอาอย่างอื่นมา
พี่พาด ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย
พี่น็อตมึงจะไปแล้วเหรอน็อตเดี๋ยวก่อนนะ จะไปแล้วเหรอเออหลับไปสบายเดี๋ยวเฮ้ยหลับไปสบายนะมึงอ่ะมันโอเคนะน็อตมึงอ่ะ ไม่น่าเลยมึง ไม่น่าเลยน็อต
เออ บ้านพักพูลวิลล่า เออ
เฮ้ย
เขาค้อบายก้อย
เออ
ใครอยากมานะ นี่
ทำไงทำไง
ครบ แล้วตรงนี้อยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวพิพาท
ใช่บรรยากาศดีมาก
เออ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย โซนอาหงอาหาร
พร้อม
แค่หน้าปากซอย
เออเตรียมมาได้ไม่ต้องอะไรแถวนี้มีหมด
เออ ใช่เออ และกระจับเลือกเขามีสองหลัง
เออ
รีบจองเดี๋ยวมันจะเต็มหมด
แล้วมึงชี้หน้ากูทำไมอ่ะ มึงบอกกูดีๆไม่ได้ไงแล้วกูจะจองทำไงกูจะจองทำไง
ฮะ ผมแอบช่องเขาไว้แล้ว
เออนี่เลยใช่ไหม
เออ ไปดูต้นคลิป
ต้นคลิป
เขามีเบอร์อยู่ไม่
แล้วมึงจะต้องต้องต้องครอบกูอะไรนักหนาล่ะ
ไม่ต้องดู วันหลังถ้าสมองเสื่อมเนี่ยผมไม่เอามาด้วยแล้ว
กูก็ไม่อยากมากกับมึงเท่าไหร่หรอกเออที่หลังไม่ต้องชวน